ชมเหรียญนี้แล้วคิดเช่นไร เหรียญนี้ก้อยสองด้าน ท่านคิดว่ามีจริงหรือไม่ เดี๋ยวมีเฉลยครับ เหรียญนี้ผมซื้อมา พันเก้าร้อย แถมต่อก็ไม่ได้ มีรุ่นน้องในชมรมทักมา เฮ้ยพี่ ดูดีๆนะ ขอบพระคุณที่เตือนแต่พี่รับเขาไปแล้วครับน้อง จะมากลับคำไม่ได้เสียแล้ว นี่คือลูกผู้ชายครับ คำไหนคำนั้น แต่ไม่ใช่น้ำจิ้มสุกี้ตราพันธะอร่อยคำไหนคำนั้น <laughs> เพียงแต่อยากเอามาดูครับ แต่เหรียญนี้นั้นได้แบ่งปันให้น้องท่านหนึ่งไปแล้วนะครับนะแต่ให้ฟรีนะครับนะแต่ว่าคิดเงินเฉพาะเหรียญ สิบบาทกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับ เหรียญนี้ถ้าดูดีๆอีกฝั่งหนึ่งเหมือนเป็นการทับแบบมานะครับนะแต่จริงๆก็มีนะครับเหรียญที่เขาเรียกว่าเป็นเหรียญแบบนะครับนะแต่นั่นหมายความว่าเกิดจากการ error จริงๆแต่ถ้าเป็นเหรียญสิบบาทกาญจนาแล้วถ้ามีก้อยสองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะต้องมีลักษณะนูนแบบนี้เหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่เป็น แบบนี้ <laughs> เหมือนมีการทับให้มันแบนเป็นแบบขึ้นมา หัวสองฝั่งก้อยสองฝั่งมีจริงนะครับนะมีลูกค้าประจำท่านหนึ่งของผมมีคนขอซื้อเหรียญละสองแสนแต่แกไม่ขายนะครับติดตามรับชมเรื่องราวดีๆได้ที่โตหลงกรุงแชร์